ประเทศไทยก้าวไกลยังมั่นคงได้นักการเมืองซื่อตรงอยู่ที่ปลายปากกา ประชาชนต้องไปเข้าคูหาเลือกคนดีเข้าสภาเพื่อพัฒนาชาติไทย
นับถึงวันเลือกตั้งครานี้อายุ 18 ปี เตรียมตัวให้ดีก่อนใคร พลเมืองถือสัญชาติไทย ระบอบประชาธิปไตยต้องไปเลือกตั้ง
ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนไปใช้สิทธิเลือกตั้ง สำหรับประชาชนในเขต 1 หมู่ที่ 3 ตำบลแกลง รับบัตรเลือกตั้ง 2 ใบ เลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลตำบลแกลงกระเฉดและนายกเทศมนตรีตำบลแกลงกระเฉดแทนตำแหน่งที่ว่าง และประชาชนในเขต 2 หมู่ที่ 2 หมู่ที่ 4 หมู่ที่ 6 ตำบลแกลง หมู่ที่ 3 ตำบลกระเฉด รับบัตรเลือกตั้ง 1 ใบ เลือกตั้งเฉพาะนายกเทศมนตรีตำบลแกลงกระเฉดแทนตำแหน่งที่ว่าง ในวันอาทิตย์ที่ 14 มกราคม 2567 ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึงเวลา 17 นาฬิกา ณ หน่วยเลือกตั้งที่ท่านมีรายชื่ออยู่ เลือกตั้งท้องถิ่น ร่วมกันใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใส
เลือกผู้แทนคนไทย กากบาทด้วยใจ เพื่อเมืองไทยของเรา